ความวุ่นวายในแผ่นดินพม่าหลังสงครามยุทธหัตถีนะครับ หลังสงครามยุทธหัตถีในปีพุทธศักราช 2135 กรุงหงสาวดีก็ล่มสลายลง ทั้งจากฝีมือของพวกยักษ์ไข่แห่งอาระกัน และก็กองทัพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประกอบกับพระเจ้านันทบุเรงถูกวางยาสวรรคต ก็เป็นเหตุให้ปิดตำนานอันยิ่งใหญ่ของหงสาวดีลง แต่ก็ยังมีโอรสองค์เล็กนะครับของบุเรงนองผู้หนึ่ง ชื่อว่าติซะ ก็ได้หลบหนีความวุ่นวายจากภาคกลาง ขึ้นไปตั้งตัวเป็นใหญ่ที่กรุงอังวะทางภาคเหนือ เรียกว่าพระเจ้ายองยาน นักประวัติศาสตร์เรียกว่าราชวงศ์ตองอูยุคหลัง สมเด็จพระนเรศวรมหาราชปรารถนาที่จะปราบราชวงศ์ตองอูให้สิ้นซากแบบจบๆไป จึงยกทัพไปตีกรุงอังวะ แต่ไปสวรรคตกลางทางในปีพุทธศักราช 2148 และในปลายปีเดียวกันนั้น พระเจ้ายองยานก็สวรรคตเช่นกัน พระเจ้าอโนเพตรุนนะครับขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์นักรบแบบพระอัยกาบุเรงนอง ในขณะที่ทางกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระเอกาทศรสก็เริ่มเข้าสู่วัยชรา แต่ก็เกิดเรื่องกบฏนะครับฝรั่งขึ้นที่เมืองสิมเรียบ โดยฟิลิปเดปริโต นายทหารชาวโปรตุเกสก็ตั้งตัวเป็นใหญ่ พระเจ้าอโนเพรุนนะครับก็คือต้องเสียเวลาไปหลายปีในการปราบปราม และต้องปราบเมืองน้อยใหญ่ที่แข็งเมืองอีกทำให้ไม่มีเวลาเสด็จมาเยี่ยมกรุงศรีอยุธยา ต่อมาในปีพุทธศักราช 2171 พระองค์ก็จับได้ว่ามังเลทิพพระโอรสทำไม่ดีไม่งามกับพระสนมของพระองค์เอง แต่มังเลทิพใจถึงกว่าชิงปลงพระชนพระบิดาไปเลย ตั้งตัวขึ้นนะครับเป็นกษัตริย์ก็คือพระเจ้ามินเยไฮเดบะตุนมิน พระอนุชาของกษัตริย์ผู้ล่วงลับจึงนำกำลังนะครับจากรัฐฉานมาชิงราชสมบัติขึ้นสำเร็จ สั่งประหารพระเจ้าหลานตั้งตนเองขึ้นเป็นพระเจ้าตาลุน ต่อมาในปีพุทธศักราช 2187 เกิดเรื่องใหญ่นะครับ เพราะว่ากองทัพแมนจู บุกยึดกรุงปักกิ่ง สถาปนาราชวงศ์ชิงขึ้น พม่าก็มีพรมแดนติดกันต้องพลอยเดือดร้อนไปด้วย เพราะเชื้อพระวงศ์หมิงจำนวนมากหนีตายไปลี้ภัยในพม่า อันเป็นสาเหตุทำให้เกิดการยึดอำนาจกษัตริย์ในรัชกาลต่อมา ก็คือพระเจ้าปะเย ยึดอำนาจจากพระเจ้าพินดาลี พระเชษฐา พม่านะครับก็กลับสู่ความวุ่นวายอีกครั้ง ในรัชกาลต่อมานะครับ ซึ่งตรงกับแผ่นดินของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช กษัตริย์พม่ายุคนี้ครองราชย์สั้นๆ และก็ถือนโยบายใหม่ก็คือ ตองอูจะไม่คิดขยายจักรวรรดิออกไปเหมือนสมัยบรรพบุรุษ เอาเพียงรักษาแผ่นดินไว้ได้ก็พอแล้ว ต่อมาเกิดกบฏมอญในกรุงหงสาวดี เรียกว่ายุคฟื้นฟูหงสาวดี โดยพญาทละฝ่ายมอญกระทำการอุกอาจถึงขั้นจับกษัตริย์ แล้วก็เชื้อพระวงศ์ตองอูมาประหารจนหมดสิ้น เป็นอันสิ้นสุดราชวงศ์ตองอูที่ยืนยาวมานานมากกว่า 200 กว่าปี แต่ฝ่ายมอญก็ประมาทเลินเล่อรักษาเมืองหงสาวดีของตนเองอย่างเดียว ทิ้งทหารไม่กี่กำมือไว้ที่กรุงอังวะ อันเป็นสาเหตุให้ผู้ใหญ่บ้านอองใจยะนำกำลังจากภูเขา เข้ายึดนะครับกรุงอังวะได้สำเร็จ พร้อมสถาปนาราชวงศ์คองบองในปีพุทธศักราช 2295 ตั้งตนขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์ก็คือพระเจ้าอลองพญา จากนั้นพระองค์ก็ใช้เวลาอีก 5 ปีกวาดล้างเมืองต่างๆในพม่า รวมถึงกรุงหงสาวดีได้เด็ดขาด พม่ากลับมาเป็นปึกแผ่นอีกครั้ง ภายใต้ราชวงศ์ใหม่ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2301 พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศสวรรคต ประกอบกับเกิดเหตุพิพาททางทะเลในเขตอันดามันกับไทย วันนี้ก็ได้เวลาแล้วที่จะต้องมาเยี่ยมกรุงศรีอยุธยาอีกครั้ง ในรอบ 150 กว่าปี กองทัพของพระเจ้าอลองพญาเดินทัพทางใต้เข้าสู่กรุงศรีอยุธยาในช่วงปลายปีพุทธศักราช 2302 นะครับ